สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เอา ล่านี่นะ เอฟ ซี ต้นสาร นะที่ นำไปแกงเนาะ นี่ครับเป็นต้นแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี นี่ ต้นแบบนี้เนาะก็ เอายอดมัน นะไปแกง นะครับ ป่าสารทั้งนั้นเลยนะ เอฟ ซี นะ บ่าวปุ้ยก็ กำลังจะ มันไม่มีมือ มือถือกล้องอยู่ นะ นี่ยอดอ้วนๆโตๆนะฮะ นี่นะฮะพี่พี่น้อง ฉีกเอาเลย โอ้ มันนี่มือต้องสองมือเนาะ โอ้ยอดอ้วนมากเลย นี่ป่าสารนะครับพี่น้อง ก็ เอาไปแกงใส่ไก่เนาะที่แม่มาต่อย นะครับ แกงใส่เมื่อคืนนะครับพี่น้อง เนาะก็จะ เอาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปฉีกให้ดูเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ฉีกมาก็จะได้ลำต้นแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็ให้บ่าวปุ้ยเนาะตัดเอานะครับ อร่อยนะครับพี่น้อง ใครที่ นะ ใครที่ไม่เคยเห็นต้นสารนะครับก็ แบบนี้นะครับพี่น้องนี่ วิธีการเอาเนาะ ตัดเอา นี่นะ เดี๋ยวเห็นหวายก็จะตัดเอาหวายนะครับพี่น้อง ตัวนี้เห็นสารก็เอาสารก้อน นะครับ ก็นี่แหละฮะ เอฟ ซี เหตุผลที่พวกเราเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามว่าเออขึ้นเขามาทำไมนะครับขึ้นเขาไปทำอะไรนะครับ ก็นี่อ่ะมาหาอยู่หากินเนาะ นะ เหมือนเหมือนเหมือนมีรอยคนตัดเลยเนาะ นะครับ เห็นสารก็เอาสารเห็นหวายก็เอาหวายนะครับ หมาไล่หนูนะก็เอาหนู นะครับพี่น้อง พอแล้วบ่ ไป ไปต่อนะฮะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ พวกเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลย เดี๋ยวเลาะไปอีกก่อนนะฮะ เอฟ ซี มันมัน ก็เอาน้อยเถอะ มันไม่อ้วนบ่ มันไม่อ้วนนะเท่าไหร่เนาะ พี่น้อง ดงนะ เอฟ ซี เนาะ เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือดงนะครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับก็ เดี๋ยวพัก อีก สักแป๊บเนาะทานข้าวก่อนนะครับพี่น้อง ก็อยู่ในกลาง เขานะครับ เดี๋ยวพักกินข้าวเดี๋ยวก็เดินทางต่อนะครับ ก็จะเลาะหาอยู่หากินทั้งวันนะในวันนี้ ส่วนน้องหมานะก็ พักก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ <coughs> เนี่ยพ่อพ่อกินก่อนค่อยกินทีหลัง ไปครับพี่น้องก็หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเนาะ นะเราก็เดินทางต่อ นะครับ ไหว
มันยังมีอย่างนี้
ฮะ ไป
มืดสุด
ทางไหนไปทางไหนนี่บ้านเราอยู่นู่นเนาะ อันนี้ไปทางตะลันบ่ มืดฝนมาอีกแล้วครับพี่น้อง หวายก็ยังไม่ได้เลย ไปทางเลื่อนนี่นะ
ก็คือลงเตอร์ไปที่
ฮะ ไปพี่บอก
ทางเป็นทาง
โคตรน้ำ จักมันก็ ไม่ได้มาแต่โหเดิงเฮิงล่ะ ก็อย่าลืมอยู่เด้ เนาะมันก็หลงหลงนะ เอฟ ซี เลาะไปเรื่อยๆครับ หมาก็ไม่เห่า นะครับ ไม่มีสัตว์เนาะ ไปทางเหลือนี่นะพี่บอก โอ้ เขาไม่เอาวัวขึ้นมาเลี้ยงนะฮะ รกมากเลย ทางก็ไม่เป็นทาง นะครับ
อะไรอ่ะ
ได้กินนะบ่
มันเป็นลึกลับบอก
บลึบลับอยู่ มันเป็นกรึกรักอยู่นะ เอฟ ซี หมาผมก็ <coughs> ลุงนี่ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ไม่มีแมงแข็งบ่ ไปทางเรือนี่นะ ไปทางเรือ ไปทางนู้นบ่ มันได้กินอะไรครับพี่น้อง โดนกินอะไร โอ้โหมันควัดอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ ควัดหนูหรือเปล่า ไป ไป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  นี่จะเป็นน่าจะเป็นทางเนาะ นี่นะฮะ เจอแล้ว คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ